อ้าวคลิปนี้ พามา ดู ทาสีนะครับทาสีวันนี้ทาสีทำบุญ หยุด แผ่ข้าวสารอาหารแห้งไปสองวันแล้วก็มาทาสี
มาทาสีได้สองวันแล้ว
มาทำบุญมา ทาสีได้กี่วันละสองวันน่ะ
สองวันจ้า
สองวันนะ
พักแต่ข้าว
ถ้าใครมีใจบุญใจศีลนะซื้อสีซื้อสีมาฝากด้วยนะ
สามวัน
อ่า ไปมีจิตศรัทธา
สีสีมาฝาก
แต่ทาสีอยากทาสีกับซื้อสีมากอะ ได้เด้อพี่น้องเลย จิตศรัทธา ทาสี ตอนกระทั่งทาสีกำแพงอยู่ สนใจก็ทักมา ร่วมด้วยช่วยกัน ระวังหัวต่ำด้วยนะ ช่วยกันคนละไม้ละมือ อ่าทั้งในก็มีทั้งนอกก็มีอ่ะ ข้างในด้านในก็มี ช่วยกัน เตรียมงานครับฉลอง ฉลองหอระฆัง ฉลองพัดยศพระครูประทีปโพธิสาร บ้านบอนเขียวตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ไม่จอยครับไม่จอยหนีเหี้ย
เอามามาขวดหนึ่งมาขวดหนึ่งเนาะ
กลับมาทางเก่าหมดแล้วย่างมาหนึ่งบอกว่า
สนใจก็ติดต่อมานะครับ เนี่ยใครมี บริจาคทาซื้อสีก็ติดต่อมาได้นะครับ กำลังทาสีอยู่สีไม่พอครับสีไม่พอเหลือเยอะ อ่าคลิปนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ